หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็พักเที่ยงนะครับ กินข้าวเที่ยง ตอนบ่ายจะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวพวกอาจะช่วยดูให้ครับ เราไปกินข้าวอีกทีหนึ่ง วันนี้เผื่อว่าจะไปกินข้าวจะโทรบอก ครับเรียงกันอย่างนี้มันจะสวย
ลายขวา ลายตรง ก็ต้องเนี่ยครับมาเข้า feedback แบบ
มีแค่สองอย่างถูกป่ะ
โอ้โหสวยมาก
อ๋อครับ ตอนนี้การเก็บตัวดำเนินไปได้ดีครับ ได้รับความร่วมมือจาก สนามอันที่อนุญาตให้เราได้เข้าไปซ้อมในสนามได้ ได้ออกรอบตอนเย็น และอนุญาตให้เราออกรอบได้9หลุมตอนเย็นนะครับ เรามีโอกาสได้เล่นอยู่ในสนามได้เยอะเวลาในชั่วโมง แล้วก็สนามได ในโซนของสนามไดก็ให้เราได้เต็มที่นะฮะแล้วก็สถานที่ซ้อมชิปกับพัตต์เขาก็พยายามที่จะปรับให้ speed กรีนให้ใกล้เคียงกับที่ เราจะใช้เล่นใน วันแข่งขันจริงนะครับ ตอนนี้เป็นแนวโน้มที่ดีครับ จริงๆแล้วสนามที่เนี่ยเด็กๆของเราครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเล่นกันบ่อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยขออนุญาตท่านนายกครับ คุณลังก็อนุญาตให้เรามาซ้อมสนามนี้เก็บตัวได้นาน เราเก็บตัวมาแล้วที่เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 29อ่ะก็ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว แล้วเราก็หยุดไปแข่งเอเชียนแปซิฟิกกับเอเชียนจูเนียร์ยูธ2อาทิตย์ที่เราเว้นไป แล้วนี้เรากลับมาเป็นครั้งที่ 2 เก็บได้อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็จะไปแข่งฟุตต้าคัพอีกครั้งต่อไปอาทิตย์หน้าเลยครับ ความยากของสนามนะครับขึ้นอยู่ที่กรีนครับ โดยที่กรีนที่นี่เราได้ศึกษากับผู้ออกแบบแล้วครับ เขาบอกว่ากรีนจะยาก เพราะฉะนั้นถ้ากรีนยากเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาเล่นให้มาก ยิ่งยากผมว่าก็เป็นแนวโน้มที่ดี ถ้าเราได้มีโอกาสได้สัมผัสกับสนามได้มากได้เข้ามาได้เล่นมีเวลาอยู่เยอะกับกรีน โอกาสและเป้าหมายในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพครับเราก็พยายามที่อยากจะได้เหรียญให้ครบที่สุดนะครับ เราก็พยายามเด็กๆก็กับทีมงานแล้วก็สมาคมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมไม่อยากกดดันนักกีฬาครับเพราะว่าทุกคนก็ตั้งหวังว่าอยากจะได้ครับ2 ปีมีครั้งหนึ่งบางคนก็ได้ผ่านแค่ช่วงนี้มาแล้วก็จะเป็นโปรนะครับก็อยากให้เขามีผลงานในสมัครเล่นให้มากที่สุดครับ ตอนนี้ที่ผมมองนะครับที่พัฒนาได้เร็วก็คือเวียดนาม เนี่ยเขาคงจะไม่ใช้คนที่อยู่ในประเทศนะครับแต่รายชื่อที่มานี่ก็ดูแล้วก็มีจากต่างประเทศที่เขาไปเรียนมหาลัย นะครับประเทศที่เราเล็งไว้ครับประเภททีมหญิงเนี่ยน่าจะเป็นฟิลิปปินส์เพราะว่ามีคนหนึ่งที่เขามีผลงานทางด้านไปแมตช์ World Team ที่สิงคโปร์ที่ทำได้ดีครับ ก็จะมีเวียดนามกับพม่าแล้วก็สิงคโปร์ที่เข้ามาซ้อมแล้วจะเริ่มแข่งวันที่ 11 ครับ 11 ธันวา 11 เป็นการแข่งขันวันแรกแข่ง 11 12 13 แล้ว 14 14 ก็จะเป็นรอบสุดท้าย ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนกติกาคือมาเล่น stroke play ทั้ง 4 วัน ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ที่ผ่านมาที่ประเทศที่ก็เป็นเจ้าภาพแหละก็สามารถที่จะเปลี่ยนกติกาได้มาเล่น match play 3 วันแล้วก็เล่น stroke play 3 วันเราคิดว่าผมกับท่านนายกก็คิดว่าการที่เล่น stroke play เนี่ย ทางเราจะได้เปรียบมากกว่าก็ฝากให้ทำให้ดีที่สุดนะครับให้นั่นก็ให้โอกาสให้ได้มาซ้อมที่นี่ แล้วนะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวมาค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็เพิ่งมาได้เก็บตัวได้ไม่นานค่ะ ก็ได้ฝึกซ้อมเป็นตารางทีมชาติแบบเข้มข้นค่ะ ค่ะสนามก็ค่อนข้างท้าทายค่ะ เพราะว่ามันมี slope แล้วก็กรีนที่ค่อนข้างยากค่ะ แต่ว่าเราก็ได้วางแผนเรียบร้อยค่ะ อาจจะต่างกันที่ลมแล้วก็สภาพกรีนสภาพสนามค่ะ แต่ว่าก็สามารถปรับตัวได้ค่ะ เมื่อมาซ้อมอยู่ที่นานๆนะคะ ค่ะหนูกับ ฟิล์มค่ะเพิ่งไป Youth Games มาที่บาห์เรนค่ะ ก็เจอทีมที่เล่นซีเกมเหมือนกันค่ะ ก็ เก่งค่ะ ทุกคนก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นซีเกมที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ เราก็จะพยายามทำเต็มที่แล้วก็พยายามให้ได้เหรียญกลับมาค่ะ
สำหรับตัวหนูเองหนูก็ค่อนข้างพร้อมค่ะ พยายามฝึกฝนให้มากขึ้นเพื่อที่จะร่วมแข่งขันในรายการซีเกมแล้วก็ทำให้ผลงานดีที่สุดค่ะสำหรับพวกเราทุกคนก็จะพยายามฝึกซ้อมในจุดด้อยของตัวเองค่ะ เพื่อให้สามารถรับมือกับสนามนี้ได้ เพื่อที่จะทำให้ มีผลงานที่ดีทำให้แฟนๆทุกคนดีใจค่ะ ก็สำหรับซีเกมครั้งนี้นะคะจัดที่ประเทศไทยสนามสยามคันทรีคลับโรลลิ่งฮิลล์สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมาเดินตามเชียร์ทีมไทย แล้วก็ มาดูทุกๆคนได้ค่ะ
ก็มั่นใจครับ เพราะว่าเราเก็บตัวกันตั้งแต่เดือนมกรานะครับ ที่เก็บตัวทีมชาติ แล้วก็ได้มาซ้อมสนามจริงเมื่อประมาณ ช่วง 2 เดือนหลังนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจครับ สนามนี้มีความท้าทายที่บนกรีนนะครับ slope ค่อนข้างเยอะบนกรีน แต่ว่าเราได้ฝึกซ้อมกับมันมาประมาณ 2 เดือนแล้วก็ คาดหวังว่าเราจะได้เหรียญทองกันตอนปลายปีครับ คู่แข่งหลักๆก็ยังเป็นเวียดนามอยู่ครับ ทีมเวียดนามครับก็เมื่อซีเกมครั้งที่แล้วก็มีคนที่ได้แชมป์เดี่ยวก็คนเวียดนาม แล้วก็ทีมเขาค่อนข้างแข็งเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นตัวหลักจากซีเกมครั้งที่แล้วครับก็ยังมีความน่ากลัวอยู่ครับ ตอนนี้ก็มีแค่เรื่องความคุ้นชินกับสนามครับก็ฝึกซ้อมมากขึ้นในสนาม เรื่องลมปลายปีก็ค่อนข้างแรงมีผลค่อนข้างเยอะก็จะฝึกซ้อมเรื่องนี้ให้มากขึ้นครับ ฝากแฟนๆกีฬาทุกท่านนะครับว่าพวกเราจะทำให้เต็มที่และคว้าเหรียญทองมาให้ทุกคนครับผมครับ